วันนี้เราจะมาโชว์พุงกันนะคะ นี่คือ zwemband เขาเรียกว่าห่วงยางเนาะใครๆก็มี ก็ใครที่มีแล้วมันไม่ออกหรอก นอกจากคุณจะไปฟิตไป firm อะไรมากมายมันถึงจะออกนะคะมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะมันออกไป แต่เรามีวิธีเก็บซ่อนมันได้นะคะโอเคเราก็จะใส่ให้ดูว่าทำยังไงนะคะ โอเค แบบนึงแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนี่คือเป็น เอ่อใส่เข้าไปละนะคะเป็นบริสุทธิ์นะคะแล้วก็เราจะมีตัวนี้เข้ามาช่วย ตัวนี้ค่ะรัดพุงนะคะอันนี้เป็นตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วล่ะเขามีทางยุโรปนะคะแต่บ้านเราที่เมืองไทยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะคะ คือตัวนี้นะคะใส่เข้าไป ร้อยกว่าปีแล้วล่ะเขามีแต่ว่าพัฒนามาเรื่อยๆนะจนใส่ง่ายสะดวกขึ้นนะคะใส่เข้าไปในบริเวณนี้ คือชุดพวกนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ เอ่อต้องใส่ชุดราตรีใส่ชุดทำงานเข้ารูปเพื่อให้ได้ออกมาหุ่นสวยเป๊ะปัง ช่วยได้ก็ให้เราดูเหมือนไม่มีพุงไม่มี ห่วงยางนะคะแล้วก็ดึงคือการใส่เนี่ยค่ะ ดึงเข้า ดึงเข้า เราจะใส่ไว้ใน ก็คือ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะเป็นคนมีเอวไม่มีห่วงยางนะคะ แล้วก็มัดไว้มัดก็คือมัดไว้ข้างหลังนะคะแต่ตัวนี้ก็เออเอาไว้ข้างหน้าแล้วกันมัดง่ายดีก็คือเราจะใส่ไว้ข้างในชุดเดรส ชุดทำงานชุดที่ต้องรัดรูปเข้ารูปให้ดูเป๊ะปังนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่มี เขาเรียกว่าห่วงยางอ่าไว้ตรงนี้กันที่จริงมันไว้ข้างหลังนะคะตัวนี้ตัวนี้สะดวกกว่าก็ หน้าอกหน้าใจก็จะมีขึ้น เอวก็จะมี นะคะอย่างนี้เลยใส่ไว้ข้างในชุดทำงานใส่ไว้ในชุดเดรสนะคะจากเราไม่มีเอวเราก็จะมีเอว นะคะแต่คนที่เอวคอดอยู่แล้วก็จะคอดไปอีกแต่สำหรับคนที่ไม่มีเอวอย่างอีฉันก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะอีกทางเลือกนะคะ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